ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ฝากอะไรถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ หลังจากถ่าย เอ็ม วี สาวสำน้อยคอยฮักเสร็จแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้มีการฝากข้อความนะครับ ข้อความนี้เลยครับ ถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ
เอ็ม วี ของน้องอุ๋งในผลงานเพลงสาวสำน้อยคอยฮักด้วยค่ะเด้อฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ซอยแซ่ซอยดันเด้อค่ะ เรามีนัดกันวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ ปล่อยเพลงฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ซอยดันซอยเชียร์ให้หลานเด้อจ้ะหนึ่งมาแรงหนึ่งมาแรงหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวนะคะขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ ลูกสาวฝากขนาดนี้นะครับ บอกว่า หนึ่งมาแรง หนึ่งมาแรง หนึ่งวัน หนึ่งล้านวิวนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยกันแล้วกันครับทุกคน ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าน้องเต็มที่มากจริงๆครับ เห็นเปลี่ยนชุดเนี่ยสองชุดด้วยกันครับ มีชุดสีม่วงแล้วก็สีเขียวด้วยใช่ไหมครับ และวันนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าโอ้โห บอสโจยมนินทร์นะครับ ขนทัพแดนเซอร์ครับทุกคนมาให้ลูกสาวคือโอ้โหแน่นสุดๆเลยนะครับ วันนี้นะ ก็เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ และเราก็จะได้เห็นนะทุกคนว่าวันนี้เหล่าบรรดาแดนเซอร์ พี่ๆนางรำต่างๆครับทุกคนสวมชุดสีชมพู แล้วก็ตัดกันกับชุดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบสุดๆนะครับ ชุดน้องคือชุดสีเขียวครับทุกคน และเราจะได้เห็นเหมือนเป็นชุดลำเพลินสมัยก่อนนั่นเองครับทุกคนที่วันนี้เนี่ยเหล่าบรรดาแดนซ์ครับเขาได้มีการสวมมาครับเรียกได้ว่ามากันสามรถบัสกันเลยทีเดียวนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ไม่ลืมนะที่จะฝากนะครับข้อความถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับฝากช่วยดันฝากช่วยเชียร์ครับทุกคนให้เพลงน้องเนี่ยขึ้นแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงนั่นเองหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว แต่แฟนคลับเนี่ยก็มีมาแสดงความคิดเห็นนะ บนช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับบอกว่าอุ้มอิ่มเราเนี่ยมาดันเพลงลูกสาวให้หนึ่งวันสองล้านวิวเลยเออนะครับนะก็ใกล้จะได้ปล่อยแล้วนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับก็หลุดออกมาครับทุกคนสำหรับสาวสำน้อยคอยฮักก็มีหลายท่อนหลายทำนองครับต้องบอกว่าเพราะมากๆเลยนะครับเป็นเพลงที่จ่อคิวดังจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนโอ้โหบรรยากาศครับทุกคนที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับบรรยากาศดีมากนะครับแล้วก็ฟ้าฝนเป็นใจนะฝนเนี่ยตกโปรยปลายลงมานิดๆหน่อยๆครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้ทีมงานเนี่ยทำงานได้เสร็จสิ้นภารกิจนะครับวันนี้นะครับภาพออกมาก็สวยงามมากๆเลยครับทุกคนเป็นภาพที่หลายๆคนที่อยู่ในบริเวณนั้นที่เข้าไปดูการถ่ายทำ เอ็ม วี เนี่ยได้มีการถ่ายมาให้พวกเราได้ดูนะครับทุกคนเนาะโอ้โหอุ๋งอิ๋งน่ารักมากครับน้องก็ได้มีการฝากนะพ่อเอกเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าถ่ายคลิปนะครับให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ชมกันนะครับทุกคนน้องก็ย้ำนะว่าอยากให้ได้หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวมาดูซิว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยจะสามารถนะช่วยกันดันน้องได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงอุ๋งอิ๋งอีกหนึ่งรอบนะครับ
ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กับภารกิจถ่าย เอ็ม วี ของน้องอุ๋งในผลงานเพลงสาวสำน้อยคอยฮักด้วยค่ะเด้อฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ซอยแซ่ซอยดันเด้อค่ะ เรามีนัดกันวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ ปล่อยเพลงฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ซอยดันซอยเชียร์ให้หลานเด้อจ้ะหนึ่งมาแรงหนึ่งมาแรงหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวนะคะ
นี่นะครับทุกคนอ่ะมารอปั่นมารอดันรอแชร์กันเลยนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับเมื่อก่อนเนาะทุกคนต้องบอกว่าตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยออกเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็แล้วแต่นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับบางท่านเนี่ยคือ รอแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ ลางานเลยอ่ะเพื่อที่จะปั่นวิวให้กับลูกสาวนะครับบางทีแบบบางคนเป็นเจ้าของร้านเกมอย่างเงี้ยเปิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนวนไปวนมาเนาะเพื่อที่จะให้เพลงของน้องเนี่ยครับ ขึ้นแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงครับทุกคนเป็นการต่อยอดให้กับลูกสาวครับทุกคนเนาะพอมันขึ้นแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแล้วเนี่ยก็จะเป็นอัลกอริทึมของ YouTube นะครับที่จะช่วยดันเพลงนี้ครับทุกคนให้คนทั่วประเทศเนี่ยได้ฟังกันนะครับเหมือนบทเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนาะทุกคนที่ตอนนั้นเราดันหนึ่งในมาแรงต่อไปก็เป็นกลายเป็นเพลงมหาชนนั่นเองครับ เพลงของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนตั้งแต่ปล่อยซิงเกิลออกมาเนี่ยยังไม่มีเพลงไหนเลยนะครับที่ไม่ติดหนึ่งในมาแรงและเชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพลงที่ยอดวิวเนี่ยสูงที่สุดในวันแรกก็เป็นได้เพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับคิดถึงเนาะสำหรับผลงานของอุ๋งอิ๋งอย่างที่บอกว่าห่างหายจากหน้าจอ YouTube ไปนานแล้วสำหรับซิงเกิลของน้องนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็แฟนๆเนี่ยเตรียมตัวรออย่างแน่นอนนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับแล้วก็วันนี้สิ่งนอกเหนือไปจากนั้นที่เราเห็นน่ะนั่นก็คือความร่วมมือร่วมใจกันของพี่ๆแดนเซอร์วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งวันนี้เขารวมใจกันมาจริงๆต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานครับทุกคนและนี่คือศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเหล่าบรรดาพี่ๆแดนเซอร์จะไม่อยากมาได้ยังไงใช่ไหมครับทุกคนเพราะว่าเป็นการต่อยอดให้วงเนี่ยมีงานทุกวันพอวงมีงานทุกวันนะครับพี่ๆแดนเซอร์พี่ๆสมาชิกในวงครับทุกคนก็จะมีรายได้เพื่อจุนเจือจุนเจือเลี้ยงดูครอบครัวนั่นเองครับทุกคนเนาะวันนี้เราเห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆนะครับสำหรับทีมงานแล้วก็วันนี้อุ้มอิ้มก็เลยเอาภาพบรรยากาศนะครับมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนก็แล้วกันนะครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นภาพที่สวยงามนะครับถ่ายมุมไหนก็สวยครับทุกคนเป็นชุดลำเพลินในตำนานจริงๆนะครับวันนี้ความเป็น professional เนาะทุกคนแต่งตัวมาเลยทุกคนเตรียมพร้อมมาเลยนะครับเพื่อที่จะมาเข้าฉาก เอ็ม วี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในครั้งนี้ด้วยนั่นเองครับโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากๆตอนแรกเราเห็นน้ำเพชรสตูดิโอเนี่ยนะครับได้มีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีการอัดคลิปวิดีโอเนาะตอนแรกบอกว่าจะเอานางรำยี่สิบคนใช่ไหมโอ้โหทุกคนเกินคาดนะพ่อโจบอกว่ายี่สิบคนมันน้อยไปเอามาร้อยกว่าคนเลยวันนี้เรามานับนับดูแล้วร้อยกว่าคนจริงๆนะครับทุกคนเนาะสำหรับแดนเซอร์ของสาวสำน้อยคอยฮักครับทุกคนเพลงเตรียมดังนะครับแล้ววันนี้อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยก็ได้มีความเคลื่อนไหวด้วยถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนั่นก็คือมีการมาแชร์รูปของน้องครับแล้วก็เขียนบอกว่ารอรอรอจ้าและเมื่อวานนี้ก็ได้มีการโพสต์ข้อความด้วยบอกว่าแต่งเพลงนี้มาแบบโคตรยากเลยแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสามารถร้องได้ออกมาอย่างสวยงามนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็มารอฟังกันนะครับวันที่ ยี่สิบแปด เก้าโมงทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดที่เก่าเวลาเดิมนะครับแล้วอิมเชื่อว่า ชาวต่างชาตินะครับ เตรียมรอ react กันอยู่ครับทุกคนสำหรับเพลงนี้นะ จับโดนจับจ้องมากๆสำหรับค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้นะครับ ขอให้อุ๋งอิ๋งสู้ๆกันแล้วกันเนาะทุกคนต้องบอกว่าลูกสาวเต็มที่กับทุกงานจริงๆครับ อย่างวันนี้ก็โอ้โห พอถ่ายทำ เอ็ม วี น้องก็แบบใส่เต็มจริงๆนะครับ ใส่สุดจริงๆนะ ไม่มีกั๊กกันเลยทีเดียวอย่างที่น้องเคยพูดเอาไว้นะว่าอย่ากั๊กความฝันเนาะและสิ่งสิ่งนี้เป็นผลงานของน้องเพื่อที่จะต่อยอดกระแสให้กับอุ๋งอิ๋งเนี่ยดังเปรี้ยงปร้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นเป็นโอ้โห ตอนแรกนะเราคิดเราคิดอยู่นะว่าพ่อโจเนี่ยจะให้น้ำเพชรสตูดิโอเป็นคน create ในเรื่องของชุดแดนเซอร์นู่นนี่นั่นหรือเปล่าแต่ไม่เลยนะครับพ่อโจคือจัดเต็มเลยมีของของที่มีอยู่แล้วเนี่ยพ่อโจก็เอามาใส่นะครับแดนเซอร์ทุกชีวิตเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับปังมากนะครับมาทั้งวงเลยนะร้อยกว่าชีวิตครับทุกคนวันนี้โอ้โหนะเรามองไปเราสุดลูกหูลูกตาจริงๆอ่ะขนาดว่าสายน้ำเนี่ยสุดลูกหูลูกตาแล้วที่เขื่อนลำตะคองแต่ว่าชุดแต่ว่าแดนเซอร์คือแบบโอ้โหนะ ยิ่งกว่านะครับทุกคนคือแบบถ่ายไปมุมไหนก็สวยจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับแล้วก็ชื่นชมไปยังน้ำเพชรสตูดิโอเนาะที่วันนี้ก็คือแบบโอ้โหมารอลูกสาวแล้วก็มาเตรียม location อะไรรอต่างๆนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นทีมถ่ายทำคู่บุญจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนนะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ